จ๊ะโอ๋เปิดใจทั้งน้ำตา ยังรักหนุ่มกะลา พูดตรงๆโอ๋เป็นคนไม่ดีเอง หลังโดนลั่นแรงผมก็โดนหลอกเหมือนกัน หลังจากที่นักร้องชื่อดังอย่างหนุ่มกะลาหรือชื่อจริงว่านพสินแสงสุวรรณ ได้ออกมาไลฟ์สดผ่านโซเชียลมีเดีย เพื่อประกาศสถานะว่าโสดอย่างชัดเจน พร้อมระบุว่าไม่ได้มีเจตนาจะประชดประชัน หรือแสดงความน้อยใจต่อใครอย่างที่หลายคนเข้าใจ และได้พูดถึงเรื่องที่มีแฟนเพลงบางคน เข้ามาคอมเมนต์ให้เขากลับไปเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง ซึ่งหนุ่มได้แสดงความรู้สึกที่อัดอั้นมานานโดยกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า ผมก็โดนกระทำเหมือนกัน เขาหลอกสามีมา แล้วมาหลอกผมอีกทีหนึ่งหรือเปล่า แล้วอะไรคือเส้นทางที่ถูกต้อง ประโยคนี้ไม่เพียงสร้างความตกตะลึงให้กับผู้ชมและเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ เพราะเป็นการพูดถึงอดีตคนรักอย่างชัดเจน โดยไม่ได้เอ่ยนามตรงๆ แต่ทุกคนก็พอจะทราบได้ว่าเขากำลังพูดถึงใคร ทางด้านของจ๊ะโอ๋งามพริ้งแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง ที่เคยมีข่าวคบหากับหนุ่มกะลา ได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน TikTok ของเธอเช่นกัน โดยในระหว่างการขายของ มีแฟนคลับเข้ามาถามถึงเรื่องราวของหนุ่มกะลา ซึ่งเธอก็ไม่หลบเลี่ยงคำถาม ตอบด้วยน้ำเสียงจริงใจและชัดเจนว่า โอ๋ยังรักพี่เขาอยู่นะคะ จะให้ไปเริ่มต้นใหม่เลยมันไปไม่ได้ ยังไปไหนไม่ได้เลยครับ คำพูดนี้สร้างความรู้สึกสะเทือนใจให้กับคนที่ติดตามเธออยู่ไม่น้อย หลายคนมองเห็นว่าเธอยังคงมีความรักและความรู้สึกดีๆต่ออดีตแฟนหนุ่มอยู่ และยังไม่สามารถก้าวผ่านช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวดนี้ไปได้ เมื่อมีแฟนคลับบางคนบอกว่า จะลองไปบอกหนุ่มให้ว่าโอ๋ยังรักอยู่ เธอก็ยิ้มและยกมือไหว้ พร้อมกับตอบกลับว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็พูดตัดพ้อตัวเองออกมาด้วยสีหน้าเศร้า และน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดว่า โอ๋ไม่เหมาะสมหรอก เอาจริงๆโอ๋เป็นคนไม่ดีค่ะ แม้ว่าจะเป็นคำพูดที่สั้นๆ แต่ก็ทำให้หลายคนรู้สึกถึงความเสียใจอย่างลึกซึ้งในใจของเธอ เพราะเธอไม่เพียงยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง แต่ยังเลือกที่จะตำหนิตัวเองอย่างเต็มใจ แทนที่จะโทษคนอื่นหรือแก้ต่างให้ตัวเอง เหมือนที่หลายคนมักจะทำในสถานการณ์แบบนี้ ในระหว่างการไลฟ์สด แฟนๆยังคงพิมพ์ข้อความให้กำลังใจและบอกว่ามองออกเลยว่า จ๊ะโอ๋ยังรักพี่หนุ่มอยู่ เธอก็ตอบกลับว่า ใช่ค่ะ ความรักมันไม่ได้เลิกรักกันง่ายๆ จะมาถามว่าจะมีใหม่เลยไหมคุยกับใคร มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ยังไปไหนไม่ได้เลยค่ะตอนนี้ เรียกว่ายังไม่ไปไหนเลยดีกว่า ยังไม่อยากไปเริ่มต้นกับใคร ประโยคเหล่านี้ยิ่งทำให้คนที่ติดตามเธอรู้สึกเห็นใจและเข้าใจว่า ความรักที่เธอมีต่อหนุ่มกะลานั้น ไม่ใช่เพียงแค่ช่วงเวลาชั่วคราวหรือเป็นความหลงใหล แต่มันคือความรู้สึกที่ลึกซึ้งและฝังแน่นอยู่ในหัวใจจริงๆ เมื่อมีคนถามว่าเสียใจไหมกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอก็ตอบตรงๆว่ามีบ้างค่ะ มันเสียใจอยู่แล้วนะคะ ทุกการกระทำทุกสิ่งต่างๆ ที่เป็นแบบนี้มันเกิดจากมือเราล้วนๆเลย เราเสียใจอยู่แล้ว นอกจากนี้ เธอยังตอบคอมเมนต์ที่กล่าวหาว่าเธอไม่มีศีลธรรม โดยไม่ปฏิเสธหรือโต้กลับแบบที่คนทั่วไปอาจจะทำ แต่เลือกที่จะยอมรับและขอโทษอย่างจริงใจว่า ใช่ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าสมมติโอทำตัวให้คุณพี่รู้สึกว่าไม่น่ารัก ไม่ดีเลยโอผิดศีลธรรม โอขอโทษทุกคนไปหมดแล้ว โอขอโทษคุณพี่ด้วย คุณพี่จะได้ไม่มีข้อข้องใจกับโอ เกลียดโอ จะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกัน เธอยังพูดด้วยความห่วงใยถึงหนุ่มว่า ตอนนี้โอรู้สึกสบายใจนะคะ เหลือแต่คุณพี่เอาความสบายใจ ความทุกข์คุณพี่ขอให้ออกไปได้ไวๆนะคะ คุณพี่จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข จะได้รู้จักความสุขนะคะ คำพูดทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าจ๊ะโอ๋ไม่ได้แค่รัก แต่ยังคงห่วงใยอย่างลึกซึ้งต่อคนที่เคยร่วมทางชีวิตกัน แม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้อยู่ในสถานะเดิมก็ตาม นอกจากนี้ยังมีรายงานที่สร้างความฮือฮาอีกว่า เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา จ๊ะโอ๋ได้จ่ายเงินจำนวน 3 ล้านบาท ให้กับจูนอดีตภรรยาของหนุ่มกะลา ซึ่งเคยมีประเด็นข่าวว่า อาจเกี่ยวข้องกับความซับซ้อนในความสัมพันธ์ของทั้ง3ฝ่าย รายละเอียดของการจ่ายเงินครั้งนี้ยังไม่มีการเปิดเผยแน่ชัดว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร แต่หลายคนตั้งข้อสังเกตว่า อาจเป็นการแสดงความรับผิดชอบบางอย่าง หรือเป็นการคลี่คลายปัญหาที่ค้างคาใจในอดีต เรื่องนี้ทำให้คนในวงการบันเทิงและแฟนๆทั่วไป ต่างจับตามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างหนุ่มกะลาและจ๊ะโอ๋ จะเดินหน้าไปในทิศทางใดต่อไป จะยังมีโอกาสที่ทั้งสองจะคืนดีกันได้หรือไม่ หรือจะเป็นการปิดฉากรักครั้งนี้ลงอย่างถาวร ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แม้จะเต็มไปด้วยรอยแผล ความผิดพลาดและความเสียใจ แต่ก็มีความรักจริง ความรู้สึกจริงที่ยังคงอยู่ ซึ่งบางครั้งอาจเป็นสิ่งที่ไม่มีเหตุผล ไม่มีใครผิดหรือถูกทั้งหมด แต่เป็นเพียงเรื่องของหัวใจที่ซับซ้อนเกินจะอธิบาย ในท้ายที่สุด เรื่องราวนี้อาจเป็นเครื่องเตือนใจให้กับใครหลายคนว่า ความรักไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน แต่เป็นเรื่องของความจริง ความซื่อสัตย์ และการยอมรับความผิดพลาดอย่างกล้าหาญ เพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ไม่ว่าจะกับใครหรือแม้แต่กับตัวเองก็ตาม